อยากรวย อยากเฮง อยากสมหวัง ต้องมูสิ่งนี้ ยักษ์แม่ใหญ่แห่งวัดตะเคียน วัดตะเคียนจังหวัดสมุทรสงคราม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านศรัทธามานานกว่า 400 ปี นั่นคือยักษ์แม่ใหญ่ หรือที่เรียกกันว่า พระนางสุพรรณอัปสรจอมเทวี ตำนานเล่าว่าองค์ยักษ์เคยจมอยู่ใต้น้ำยาวนานนับร้อยปี จนชาวบ้านฝันเห็นและช่วยกันอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัด พร้อมสร้างเศียรขึ้นใหม่ด้วยแรงศรัทธา ผู้คนต่างเชื่อว่า หากมากราบไหว้ยักษ์แม่ใหญ่ จะได้พรด้านโชคลาภค้าขายร่ำรวย การเดินทางปลอดภัย และขอบุตรสมดังใจ ใครอยากมูยักษ์แม่ใหญ่ให้เตรียมของไหว้เช่น ดอกกุหลาบแดง ธูปเทียน ของเล่นเด็ก ผ้าสบาย หรือเครื่องสำอาง แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรด้วยความศรัทธา และอย่าลืมบอกชื่อนามสกุล พร้อมเรื่องที่อยากสมหวังให้ชัดเจน ศรัทธานำทาง ใครมูแล้วสมหวัง อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แล้วคุณล่ะ พร้อมไปมูยักษ์แม่ใหญ่วัดตะเคียนหรือยัง